อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะ อยากชวนมาที่ภัตตาคารชื่อว่าเรือนชายน้ำคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทริมคลองสุนครอยู่จังหวัดสมุทรสาคร อยู่ถนนวัดใต้บ้านบ่อ หรือใกล้กับวัดใหญ่บ้านบ่อนั่นเองค่ะ เรามาคุยกับผู้จัดการคุณปานวิมลครุฑธาน้ำมนต์สวัสดีจ้า น้ำมนต์มองไปนี่แบบโอ้โห อาหารไทยพื้นบ้านแต่เป็นซีฟู้ดนะคะ เริ่มไปตั้งแต่ปูไข่นึ่งกันก่อนจ้ะ
ค่ะสำหรับเมนูปูไข่นึ่งนะคะทางร้านเราจะรับปูมาจากชาวบ้านแถวนี้ค่ะก็คือจะเป็นปูธรรมชาติจะมีเนื้อที่หวานกว่าปูเลี้ยงทั่วไปค่ะ
ค่ะ
ทางร้านเราคือจะใช้ไซส์ประมาณ4ตัวโลค่ะ
ค่ะ
นำมานึ่งประมาณ15นาทีคุมไฟเพื่อที่จะไม่ให้ไข่หรือเนื้อแข็งจนเกินไปค่ะเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ทำใหม่สดทุกวันค่ะ
เมนูที่สองเป็นไงจ๊ะ
สำหรับเมนูกุ้งเรือนชายน้ำนะคะทางร้านเราจะใช้กุ้งแม่น้ำคัดสดๆจากตลาดสดมหาชัยค่ะไซส์จะอยู่ที่ประมาณ 7-8 ตัวโลนำมาทอดให้เนื้อพอสุกเด้งๆอะค่ะราดด้วยน้ำกะทิปรุงรสสูตรของทางร้านค่ะรสชาติก็คือจะแบบมันๆหอมน้ำกะทิค่ะ
ค่ะ เมนูที่สามจ๊ะ
ปลาหมึกไข่ผัดไข่เค็มค่ะ
ค่ะ
ตัวปลาหมึกไข่เราจะคัดไข่แน่นๆทุกตัวเลยค่ะนำมาทอดให้เนื้อพอสุกเด้งๆจากนั้นแล้วก็คือนำมาผัดกับไข่เค็มสูตรของทางร้านนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ร้านเราจะผัดแบบแห้งนะคะให้ตัวไข่เค็มเคลือบกับตัวปลาหมึก
ไปถึงแกงคั่วกันหน่อยนะจ๊ะ
แกงคั่วเนื้อปูใบชะครามนะคะ
ค่ะ
พริกแกงจะเป็นพริกแกงทางร้านเราทำขึ้นรสชาติจัดจ้านค่ะ
ค่ะ
ซึ่งใบชะครามจะเป็นใบสมุนไพรของท้องถิ่นนะคะจะมีแค่จังหวัดสมุทรสาครสมุทรสงครามและก็เพชรบุรีค่ะในส่วนของเนื้อปูก็จะเป็นเนื้อปูม้าก้อนใหญ่นะคะจะเข้ากันได้ดีกับใบชะครามค่ะรสชาติก็คือจะมันๆเค็มๆหน่อยๆค่ะ
ค่ะ แน่นอนก็ต้องตามมาด้วยยำชะครามจ้ะ
อย่างยำชะครามใบชะครามเราจะต้องลวกน้ำทิ้ง2รอบนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ใบชะครามเค็มจนเกินไปค่ะ
เค็ม ค่ะ
จากนั้นก็คือนำกุ้งหมึกหมูสับนะคะมาปรุงรสกับน้ำยำในสูตรของทางร้านนะคะแล้วก็ราดด้วยน้ำกะทิทานคู่กับไข่ต้มยางมะตูมค่ะค่ะร้านเราก็ยังจะเป็นคาเฟ่นะคะเราจะเสนอ
ค่ะ
Black Orange ค่ะแล้วก็ Give Me Peach ค่ะ
ร้านนี้อยู่คู่กับเรา10 ปีมาแล้วนะคะบรรยากาศดีเหลือเกินไม้ไผ่ตกแต่งสวยมากที่นั่งสะดวกสบายวันนี้หรีดขอแนะนำเลยนะคะที่เรือนชายน้ำคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทหรีดการันตีเป็นอร่อยเลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านเรือนชายน้ำคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทจังหวัดสมุทรสาคร ตั้งอยู่จังหวัดสมุทรสาคร ถนนวัดใต้บ้านบ่ออำเภอเมือง ร้านอยู่ใกล้กับวัดใหญ่บ้านบ่อ โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
วันนี้สุดพิเศษมาก ๆ นะคะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าต้องมาที่เรือนชายน้ำคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทจังหวัดสมุทรสาคร เพียงคุณแค่ใช้ AIS Point 1คะแนน คุณก็จะสามารถแลกรับ
แลกรับส่วนลดค่าอาหาร 10%เมื่อรับประทานอาหารที่ร้านหรือสั่งกลับบ้าน ตั้งแต่วันนี้จนถึง 15 เมษายน 2568 ค่ะ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus ขอขอบคุณแฟนๆ รายการที่รับชมลาไปก่อน และสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังต้องกินค่ะ